โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเอาเรือกันนะครับ ซึ่งเราก็เพิ่งลงเซิร์ฟมาเลยนะครับผม ผมก็ได้ไปทำการเปิดกล่องแล้วก็ได้อูซี่มานะครับ เราก็ไม่มีชุดเลยนะผมเลือดเราก็มีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม ที่เห็นกระสุนหนึ่งร้อยยี่สิบนัดเนี่ยผมก็ไปกดทอนเอานะครับ โอเคนะผมตอนนี้เราก็พยายามอ้อมมาที่เรือนะครับผม ศัตรูก็ดักหน้าทางขึ้นนะครับ นี่ผมศัตรูก็ยิงเรานะครับผม ผมอาจจะเสียงแบบแหบๆหน่อยนะผมพอดีไม่สบายผมแต่แบบไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ ก็เลย มาพากย์เสียงให้ทุกคนดูนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ขึ้นเรือไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็จะอ้อมไปอีกทางนะครับ ตอนนี้ศัตรูก็ฉลาดเหลือเกินนะผมศัตรูก็อ้อมมาตามผมนะครับผม อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ ผมก็พยายามที่แบบจะขึ้นมาหายใจนะผม อันนี้ออกซิเจนเรา ใกล้จะหมดนะครับผม นี่ผม พยายามเลาะขอบนะครับ ศัตรูลงมาครับผมจังหวะนี้ยิงผม เรือรถจัดแล้วผมยังไง ผมไม่เห็นศัตรูนะครับตอนนี้ ผมพยายามว่ายไปหา ศัตรูขึ้นบันไดครับ โอ้โหไม่ทัน เราจะถอยมาปั๊มยาก่อนนะครับพอดีเลือดเราเหลือน้อยนะครับ ตอนนี้ผมพยายามที่จะขึ้นเรือฝั่งข้างหน้านะครับผม มาดูกันว่าผมจะขึ้นเรือได้หรือเปล่านะผม กระสุนเราก็เหลือประมาณเก้าสิบเจ็ดนัดนะครับ รอบนี้ผมจะไม่ทนครับผม ผมจะฝืนสตาร์ฟ้าลิขิตครับผม จังหวะนี้ยังไงขึ้นมาแล้วครับผม จังหวะนี้ขึ้นบันไดปุ๊บปาดครับ ปาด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  โอ้โห ตายครับผม นี่ผมเราก็ได้ปืนหนักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงผมฝืนสตาร์ฟ้าลิขิตขึ้นบันไดเลยนะครับ ทุกคนก็คิดว่าผมโหดขนาดไหนก็คิดดูเอาแล้วกัน ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด sub และก็ลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ไปเราดูต่อกันเลยนะครับศัตรูก็เลยฝั่งนู้นนะครับผมจะเป็นยังไงครับผมผมมันร่วงหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลย เอ๊ะ ไปรอดูกันเลยเด้อ ศัตรูก็อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับผม จังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม จังหวะนี้ ยังไง ยังไง โอ้โห นี่ครับผม ไม่มีชุดนะเนี่ย แล้วเก็บของนะครับ แล้วก็ปั๊มยากันนะครับ โอ้ได้ เอ็ม โฟร์ มาด้วยนะครับ ขนาดมาแค่อูซี่นะเนี่ย ก็โหดเกินไปเปล่า K-BOSS ตอนนี้แอร์ก็จะใกล้แตกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม ได้คะแนนมาสิบคะแนนผมแล้วก็ได้ปืนหักมาเยอะเลยนะครับผม ถือว่า อูฟูนะครับผมแล้วเราก็จะว่ายน้ำกลับกันนะครับผม แล้วเนี่ยผมเปิดเพลงแบบคุกกี้เสียงทายเลยนะครับผม ให้คุกกี้ทำนายกันนะครับผม คือแบบชิลเกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงบกนะครับผม บ้านผมเรียกว่าบกนะครับ แต่บ้านทุกคนก็น่าเรียกว่าบกแหละ หรือว่าพื้นดิน เราก็จะว่ายน้ำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ดีใจนะผมได้ปืนมาเยอะ แล้วก็ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไม่มองหลังเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ขึ้นบกมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดนยิงหลังนะครับจังหวะนี้สวน เรียบร้อย โอ้โห ศัตรูอยู่ข้างหน้าครับ เปิดสโคปครับ สเปรย์ครับ หนึ่งเม็ด เรียบร้อย เซิร์ฟปิงนะครับผม เซิร์ฟปิง แต่ผมก็ไหว โอ้ ชุดเทๆเลยนะ ไม่ธรรมดานะ นี่ผมก็จะไปดูศพของคนนั้นนะครับผม คนที่เรายิงตรงนี้นะครับ มีตีนครับผม พอไม่ล็อก โอเค พอเราออกจะห่างจากตัวมากเลยนะครับผม ในของมาเพียบเลยนะครับ เต็มตัวนะครับผม นี่แล้วก็จะปั่นจักรยานกันนะครับ นี่ไง แล้วก็จะเคลียร์ของกันก่อนนะครับ โอเค ใส่ชุดกระดูกไปนะครับ เราก็จะปั่นจักรยานกันนะครับ เลสโก้เลยนะครับนี่ รอบนี้เราก็จะมาเอา airdrop กันนะครับ ซึ่งก็มีคนเปิดไว้แล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์จัดอันดับนะครับผม ก็จะมีคนมาแย่งเอาคะแนนด้วยนะครับผม จะเป็นยังไงนะผมรอดูกันด้วยนะครับ หลังจากที่เราขับรถอ้อมมานะผมอ้อมไปอ้อมมานะผมศัตรูก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับผม ศัตรูก็ยิงเพื่อนเราแล้วนะครับ อย่างนี้ยังไงลงมาครับผมจังหวะนี้ ปาดโอ้โหสามเม็ดนะครับผม แล้วก็จะชุบเพื่อนเลยนะครับ เอา แนวใดเนี่ย เพื่อนแล้วก็กดชุบเวลานะครับผม ประเด็งตัวมานะครับ ผมก็จะมาดูแอร์นะผมแอร์ก็เหลือห้านาทีสี่สิบวิเลยนะครับผม ก็เหลือนานมากนะครับ คนรอใจจะขาดนะครับผม อันนี้ก็เป็นโรง ของมาใหม่นะครับผมเราต้องยิงรถถังแล้วเราก็ได้ได้การ์ดจากรถถังแล้วมาเปิดตรงนี้นะครับ ซึ่งก็มีรถยนต์มีกล่องดาวสองกล่อง นี่ผมตามที่เห็นเลยนะครับ นี่ผมกล่องดาวสองกล่อง จริงก็มีกล่องปืนสองกล่องนะผมแล้วก็กล่องธรรมดากล่องไม้นะครับ นี่ผมรถเหลืองนะผมแรงมากนะครับผมวิ่งร้อยหนึ่งครับ ร้อยสิบนะครับผม ตอนนี้ศัตรูก็อยู่ตรงเครื่องบินนะครับผม แล้วเราก็ดักอยู่บนเครื่องบินเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงรถมานะครับ ยิงไปผมยิงไม่โดนนะผมเป้าไม่ล็อกนะครับผมยิง damage ก็ไม่ขึ้นอีกครับผม ในที่สุดเขาก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ตายยากมากเลยนะครับคนนี้
Follow me.
โอเคผมตอนนี้ศัตรูก็อยู่ข้างหน้าเราเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผม ถืออูซี่หน้าตั้งมาเลยนะผมจังหวะนี้ยังไง ยังไงผมเจ็บผมเจ็บอีก ยังไงครับสู้กันเดือดมากเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห ถ้าคนนี้เอาปืนหนักมายิงผมนะผมผมตายแล้วนะครับผม ยาก็ไม่มีนะครับผม เราก็จะไปดู airdrop กันก่อนนะครับ น่าจะแค่เปิดแล้วนะครับ
Follow me.
โอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกท่านนะครับผมที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็อาจยังไม่สบายนะครับผมก็ไม่สบายมาหลายวันแล้วนะครับผม แต่ผมก็อยากจะพากย์เสียงให้ทุกคนดูนะครับผม พอดีไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ